สวัสดีค่ะวันนี้ไปนะคะก็จะพาเพื่อนๆไปกิน Fairy Kiss อย่างถูกวิธีนะคะนี่เราหยิบตัว Fairy Kiss ตัวนี้ออกมาหยิบซีวิตนะคะมันจะมีทั้งหมดสามรสใครใครชอบใครชอบรสไหนก็สามารถหยิบรสนั้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะคะก็แกะขวดนะคะ อ่าระหว่างนี้เฟยก็จะพูดว่านะคะ แล้วก็อ่า ทำไมถึงเลือกทานกับซีวิตก็เพราะว่าตัวซีวิตตัวนี้วิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์มีน้ำตาลที่น้อยมากอยู่ที่สิบหกกรัมเท่านั้นนะคะนี่ก็จะเอาตัววิตามินแล้วก็คอลลาเจนตัวนี้นะคะใส่เข้าไปในขวดเลย จ้ำจ้ำ นี่นะคะก็ปิดฝาแล้วก็เขย่าเลยแช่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 เขย่า เขย่าไปเรื่อยๆนะคะอ่าว่าเขย่าไปนานแล้วเอ๊ะทำไมถึงมันยังเป็นผงๆอยู่อันนี้คือไม่ต้องตกใจหรือไปซีเรียสกับมันนะคะเพราะว่ามันเป็นปกติค่ะเพราะว่าอ่า มันจะไม่ได้ละลายแบบ ไปอยู่กับน้ำทั้งหมดทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะมันจะยังมีผงๆที่ยังแบบว่าเหลือไว้อยู่แต่เราสามารถที่จะทานได้ปกติไม่มีอันตรายอะไรทั้งสิ้นนะคะรสชาติก็ปกติของซีวิตรสส้มหรือรสตัวนี้เลยนะคะเพราะว่าตัววิตามินคอลลาเจนของเราไม่มีการแต่งสีและแต่งกลิ่นใดๆทั้งสิ้นนะคะตอนนี้ก็ยังเขย่าต่อไปเรื่อยๆนะคะ จะเขย่าอย่างนี้ได้แล้วนะคะแล้วก็เปิดฝากัน ใส่หลอดลงไปค่ะ คน นี่นะคะมันก็จะเป็นผงๆอย่างนี้ที่เหลือไว้อยู่นะคะแต่ว่าทานได้ปกติทุกวันแล้วก็ทานเวลาไหนก็ทานเวลานั้นทุกวันแนะนำให้ทานอย่างสม่ำเสมอเพื่อผลลัพธ์ที่ดีขึ้นและผลลัพธ์ที่ไวขึ้นนะคะเออ